สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์เรื่องสีล่องหน มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างคะครูตอง
ๆค่ะ น้ำเปล่าค่ะ จานค่ะ สายลิง สีเมจิกสีดำค่ะ สีเมจิกสีต่างๆค่ะ ทิชชู่ค่ะ
พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำกิจกรรมกับคุณครูโบกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆดึงกระดาษทิชชู่ออกมาเป็นคู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเด็กๆประกบกันค่ะ เด็กเวลาวาดนะคะ ต้องใช้ปากกาเคมีแท่งใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปวางในจานแล้วใส่น้ำสีมันจะไม่ละลายค่ะ เดี๋ยวเราไปวาดกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะสาธิตเป็นรูปหัวใจง่ายๆนะคะ เวลาวาดเด็กๆต้องค่อยๆวาดนะคะ เพราะว่ากระดาษทิชชู่ค่อนข้างบางค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆพลิกกระดาษทิชชู่ไปอีกฝั่งนึงนะคะ อ่ะ เด็กๆจะเห็นรอย รอยที่วาดไว้เมื่อกี้นะคะ จะเป็นรอยลางๆ เด็กๆค่อยๆมองนะคะ จากนั้นใช้สี สีเมจิกแท่งเล็กนะคะ ระบายตามรอยข้างหน้าเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆมองนะคะ ขั้นตอนการระบายนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆระบายค่ะ เด็กๆจะเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆพลิกมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าหนึ่งจะไม่ค่อยเห็นสีนะคะ การทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆวาดไว้หลายๆภาพไว้เลยนะคะ เวลาที่เราเล่นกับสี เราจะได้ต่อเนื่องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ว่าสีจะล่องหนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆเอากระดาษทิชชู่ที่เด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ วางไว้บนจานอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราเอาสลิงนะคะ ดูดน้ำค่ะ แล้วเราก็หยดลงไปบนกระดาษทิชชู่ เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆหยดนะคะ อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปองุ่นนั่นเองค่ะ องุ่นนะคะก็มีสีม่วงค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สวยหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากลองทำก็ทำตามได้เลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์สีล่องหนของคุณครูก็ได้จบลงแล้วนะคะ
กิจกรรมง่ายๆให้ผู้ปกครองและเด็กๆลงมือทำร่วมกันด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย